ถึงเมืองไทยแล้วโทรหาพี่ประกรณ์
ใช่ เต็มที่เลยเทเรซ่า
ฮัลโหล พี่ประกรณ์เหรอคะ Morning ค่ะพี่ประกรณ์พี่ประกรณ์คะเทเลซ่าถึงเมืองไทยแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากลอนดอนเหนื่อยมากเลยค่ะพี่ประกรณ์มารับเทเลซ่าหน่อยนะคะ พี่ประกรณ์คะ พี่ประกรณ์คะไม่ได้นะคะยังไงพี่ก็พี่ก็ต้องมารับเทเลซ่านะคะ พี่ประกรณ์คะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เทเรซ่าเมื่อไหร่พี่ประกรณ์จะมารับเราเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยดูมาก
เขาไม่มารับหรอกมัวแต่ทำงานอยู่นั่น
อืมเธออย่าเครียดเลย น่ะดูกลุ่มเด็กนักเรียนตรงนั้นดีกว่านะ
ดูมันทำไมไร้สาระ
อือหือเธอ เธอนี่ไม่ดูไม่หันดูมากเลยว่าเด็กมันโดดเรียนเด็กก็แต่งตัวดีนะจะโดดเรียนไม่ได้ไงเนี่ย
น่าเบื่อจริงๆเลย โทรหาคุณหญิงแม่ดีกว่า
เต็มที่ค่ะ
คุณหญิงแม่เหรอคะ เทเลสจะไปหาคุณหญิงแม่นะคะเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไปเถอะไปเถอะ